สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยกับ Samsung เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ Exclusive มาก ๆ เลยนะครับ หลังจากที่ Samsung เนี่ยเขาเปิดตัว Galaxy Z Fold ทู ห้า จี ไปเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมานะครับในงาน Galaxy Unpacked วันที่ สอง หรือว่ารุ่งขึ้นนะครับ Samsung ประเทศไทยก็เปิดให้จองสมาร์ทโฟนสุดล้ำตัวนี้แล้ว รวมถึงเปิดรอบ Media Preview นะครับให้สื่อได้เข้าไปลองเล่นไปลองสัมผัสเครื่องนะครับซึ่งผมก็มีโอกาสได้ไปสัมผัสตัวเครื่องจริงมาเหมือนกัน แล้วก็วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับตัวเครื่องของ Samsung Galaxy Z Fold สอง ห้า จี นะครับ ตัวนี้ด้านหน้าจะเป็นหน้าจอขนาด หกจุดสอง นิ้ว เขามีความปรับปรุงมาจากรุ่นก่อนหน้านะครับ อย่างตัว Fold ตัวแรกเนี่ยหน้าจอมันมีขนาดเล็กไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็หน้าจอมีขนาดที่ยาวขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้น พอจะใช้งานได้จริงมากขึ้นนะครับ อัตราส่วนหน้าจอตรงนี้น่าสนใจ เขาเป็นอัตราส่วนหน้าจอแบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ แล้วก็ด้านบนมีกล้องหน้า สิบ ล้านพิกเซลให้อยู่นะครับ อัตราส่วนแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราดูหนังได้ค่อนข้างเต็มจอมากขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อเรากางตัวเครื่องออกมาก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยเป็นหน้าจอขนาด เจ็ดจุดหก นิ้วนะครับ ไซส์เดียวกับแท็บเล็ตเลย ตัวนี้เป็นหน้าจอที่มีอัตรา refresh rate แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็เป็นแบบเดียวกับในพวก Note ยี่สิบ เลยนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอที่เรียกว่า Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ นะครับ ขนาดใหญ่ แล้วก็หน้าจอด้านในนะครับ ก็จะมีตัวกล้องหน้าความละเอียด สิบ ล้านพิกเซลเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งจากตัว โฟร์ ตัวแรกนะครับ โดย โฟร์ ตัวแรกเนี่ยเขาจะมีตัวกล้องหน้าที่เป็นติ่งค่อนข้างใหญ่นะครับทำให้หน้าจอในโหมดของการเป็นแท็บเล็ตเนี่ยมันไม่เต็มจอนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวบานพับเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงมาจากรุ่นก่อนหน้าด้วยนะครับ บานพับตอนนี้นะปัจจุบันนี้นะครับสามารถพับแล้วก็ใช้งานได้ในทุกองศาแล้วไม่จำเป็นต้องพับให้มันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็พับปิดอย่างเดียวนะครับ สามารถใช้งานระหว่าง เก้าสิบ องศาก็ได้หรือว่าแล้วแต่ที่เราสะดวกเลยนะครับ โดยการที่เราปรับหน้าจอได้หลากหลายรูปแบบอย่างเงี้ย อย่างแรกเลยที่เห็นประโยชน์ในการใช้งานนะก็คือการสามารถถ่ายเซลฟี่ตัวเองด้วยตัวกล้องด้านในนะครับ โดยที่เราไม่ต้องถือตัวเครื่องนะ เราก็ปรับมาเป็นกล้องหน้า แล้วก็กดถ่ายเลย หรือถ้าเกิดจะใช้กล้องหลังในการถ่ายภาพนะครับ การที่เราวางลักษณะเหมือนเป็นพับแบบนี้นะครับ มันก็สามารถใช้แทนการใช้ขาตั้งกล้องได้นะครับ ในโหมดที่ต้องใช้ speed shutter สูงๆ เพื่อต้องการถ่ายภาพกลางคืนให้มันคมชัด เราไม่จำเป็นต้องมีขาตั้งกล้องหรือว่าต้องให้คนอื่นช่วยถ่ายแล้วนะครับ ใช้วิธีการแบบนี้ได้เลยเหมือนกัน ส่วนเรื่องของการพับนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องบานพับไปให้ดีมากขึ้นเนี่ยทำให้ปัจจุบันเวลาที่เราพับนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาคอยระมัดระวังเหมือนกับ Galaxy Fold ตัวแรกนะครับ ที่มันต้องค่อยๆพับค่อยๆพับปิดพับเปิด ตัวนี้ผมรู้สึกว่าสามารถพับใช้งานได้ตามปกติเลย ส่วนใครที่กังวลเรื่องของฝุ่นละอองที่จะเข้าไปในตัวบานพับนะครับ Samsung ก็มีการใช้ตัวเป็นเหมือนกับว่าเส้นใยไมโครไฟเบอร์เล็กๆนะครับอยู่ภายในตัวบานพับ เพื่อที่จะคอยดันฝุ่นออกมาจากตัวบานพับนะครับ แก้ปัญหาเรื่องฝุ่นเข้าไปในตัวบานพับได้ อีกทั้งตัวเครื่องเนี่ยก็มีการเคลือบสารกันน้ำไว้แล้วนะครับ สามารถกันละอองน้ำแบบพื้นฐานได้อีกด้วย ในส่วนของการพับหน้าจออีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เอามาใช้ประโยชน์ได้อีกนอกจากการที่เราเอาไว้ สำหรับการถ่ายรูปแล้วนะครับ สามารถใช้ดูภาพยนตร์ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นกรณีที่ผมต้องการจะดูหนังก่อนนอนใช่ไหมผมไม่อยากจะถือโทรศัพท์แล้วเพราะว่าผมกำลังจะนอนนะครับ ก็สามารถเปิดภาพยนตร์ด้วยหน้าจอด้านหน้า แล้วก็พับขึ้นมาแทนการใช้ขาตั้งโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ก็สามารถดูหนังได้แล้วก็ด้วยความที่หน้าจอด้านหน้าเขาเป็นแบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ เวลาดูภาพยนตร์ก็จะให้ภาพที่เต็มจอไปเลยนะครับ และนี่ก็คือตัวบานพับของ Samsung Galaxy Z Fold สอง ห้า จี นะครับ จะเห็นว่าตัวบานพับมีความดูแบบแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็เวลาที่เรากางออกมานะครับ ก็จะแนบสนิทกันเป็นอย่างดีระหว่างตัวหน้าจอด้านหน้ากับตัวฝาหลังนะครับ ส่วนตัวกระจกข้างในนะ ก็ต้องยอมรับนะครับว่ายังสัมผัสได้ถึงช่วงร่องรอยต่อระหว่างการพับอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานสักเท่าไหร่นะครับสำหรับการแบ่งหน้าจอของ Galaxy Z Fold สอง ห้า จี นะครับ ก็แบ่งได้ค่อนข้างอิสระนะครับ มันจะเปิดพร้อมกันได้ประมาณ สาม หน้าต่าง ก็คือจะเป็นหน้าต่างหลักทางมุมซ้ายหรือมุมขวา แล้วก็อีกอีกหน้าต่างย่อยจะเปิดเป็น สอง แอปได้นะครับ หรือจะเปิดเป็นครึ่งต่อครึ่งก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้นะครับก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะ อาจจะเป็นการเปิดโซเชียลที่หน้าจอใหญ่ หรือว่าเปิดอ่านเว็บไซต์ที่หน้าจอเล็ก หรือว่าจะมีหน้าจอเล็กๆ บริเวณมุมด้านล่างเพื่อจะไปดูหุ้นอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ในตัว Galaxy Z Fold สอง ห้า จี เครื่องนี้ และนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะจดจำรูปแบบการกรุ๊ปหน้าจอได้ด้วยนะครับ ก็ทำให้การใช้งานมันสะดวกมากขึ้นเนาะ สมมติว่าผมล็อกรูปแบบการเปิดหน้าจอแบบนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็เวลาที่ผมต้องการเรียกใช้อย่างด่วนก็แค่ปัดหน้าจอตรงบริเวณที่ถ้าเกิดเป็น Samsung รุ่นที่เป็นจอโค้งก็จะเรียกว่า Edge Screen นะครับ ปัดขึ้นมาแล้วก็กดไปที่สัญลักษณ์ตรงนั้น ตัวหน้าจอก็จะปรับมาเป็นรูปแบบที่ผมเซตตั้งค่าไว้เลยนะครับ ก็ทำให้การใช้งานสะดวกจริงๆ ทีนี้เราก็มาต่อกันที่ด้านหลังของ Samsung Galaxy Z Fold สอง ห้า จี นะครับ ตัวนี้กล้องหลังเนี่ยอยู่ในโมดูลที่แบบเดียวกับใน Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เลยนะก็คือเป็นโมดูลบนฐานสี่เหลี่ยมนะครับ มีข้อมูลเล็กน้อยเกี่ยวกับตัวกระจกกันรอยของรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ กระจกหน้าจอด้านหน้าในในโหมดของสมาร์ทโฟนเนี่ย ตัวนี้เป็น Gorilla Glass Victus หรือว่า Gorilla Glass เจ็ด นะครับ ส่วนตัวกระจกด้านหลังเป็น Gorilla Glass หก แล้วก็ตัวกระจกที่โมดูลกล้องนะครับ ตัวนี้เป็น Gorilla Glass สาม ที่ทนต่อรอยขีดข่วนในระดับหนึ่งนะครับ ตัวกล้องหลังเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเท่ากันหมดเลยนะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์หลัก สิบสอง ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide Angle สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ซูม telephoto สอง เท่านะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนตัวฝาหลังนะครับ อันนี้ก็สีมาแบบเดียวกับใน Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เลยก็คือมีสี Mystic Bronze นะครับ หรือว่าสีสี Copper สีทองแดงที่ตัวพื้นผิวจะเป็นแบบด้านนะครับ กับอีกสีหนึ่ง Mystic Black ที่เป็นเงาแบบกระจก อันนี้ก็จะเหมือนกับในตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ได้แก่พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้รองรับชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ด้วย แล้วก็มีลำโพงที่เป็นลำโพงสเตอริโอนะครับ จะอยู่บริเวณด้านล่าง หนึ่ง ตัว แล้วก็ด้านบนอีก หนึ่ง ตัวนะครับ ส่วนด้านข้างของตัวเครื่อง Galaxy Z Fold เนี่ย เวลาที่เขาพับปิดกันเนี่ย ก็ค่อนข้างสนิทดีนะครับ มีรายละเอียดก็จะเป็นตัวปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับ ที่ปุ่ม power แล้วก็มีปุ่มปรับระดับเสียง แล้วก็มีถาดใส่ซิมการ์ดด้วยนะครับ ในการพับปิดมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงมาจากรุ่นเดิมนะครับ ก็จะเห็นว่า ช่องว่างระหว่างที่หน้าจอเขาพับปิดเนี่ยมีน้อยลงมากๆแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนนะครับในสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับสำหรับราคานะครับของ Samsung Galaxy Z Fold สอง ห้าจี นะครับ ตัวนี้ราคาเปิดมาถูกกว่ารุ่นเดิมนะ ถ้าเทียบกับ Fold ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีโปรโมชั่นกับพวกโอเปอเรเตอร์ต่างๆนะครับ เอ ไอ เอส ทู ดี แท็ก ตัวนี้เปิดให้จองแล้ว ก็จะค่าเครื่องราคาถูกสุดนะครับ แต่ว่าสมัครแพ็กเกจราคาค่อนข้างสูงเลย ค่าเครื่องจะลดไปเหลือ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่า จับต้องได้ง่ายขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่รีบนะ ผมมองว่าเจเนอเรชันหน้าราคาน่าจะลงมา ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้ว Galaxy Z Fold สอง รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ใครที่อยากได้อะไรล้ำๆนะ แล้วก็พอที่จะจ่ายได้นะครับ ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับ แล้วก็สงสัยอะไรเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ไว้เครื่องรีวิวส่งมาให้เราเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวไว้จัดเต็มในตัว Full Review กันอีกทีหนึ่งนะครับ ไว้เจอกันใหม่ที่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ